เทศกาลเจในตลาดน้อยนะครับปี 2025 ครับทุกคน
สวัสดีครับ วันนี้มาที่หมาอยู่ที่ตลาดน้อยอีกแล้วนะครับ มีความสุขมาก วันนี้เป็น เทศกาลเจด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องใส่สุดสีดำด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 29 เดือนอะไรนะ เดือน
ตุลา
ตุลาใช่ครับ ปี 2025 ครับ โอเคนะครับ มันมีความสุขที่หมาตลาดน้อยอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปโชว์ หลายที่แล้วก็คิดว่าจะไปกินอะไรอร่อยอร่อยด้วยครับ เฮ้ยตอนนี้ผมอยู่กับพี่ฟอกอีกแล้วนะครับ วันนี้มาถ่ายคลิป ด้วยใช่ไหม
ที่ไหน
ที่ตลาดน้อย อันนี้เป็นบันอะไรนะครับจำชื่อบ่ได้
ที่ตลาดน้อย ไม่รู้
เป็นบันจีนอยู่ที่ตลาดน้อย แล้วก็มีตัวนี้มีอะไรนะตัวนี้มาเรียน อะไรนะสกูบาไดวิ่งมันได้
อ๋อเหรอ
ใช่มัน
ไม่รู้ไอ้ไม่รู้
แล้วมันดึกมากครับ ทีนี้
เรียนสกูบ้าไดวิ่งตรงนี้เลย
ใช่ครับ มันดุมากครับน้ำมันดุครับ
สกูบ้าไดวิ่งก็คือเรียนดำน้ำนะฮะ
ใช่เรียนด้านนำใช่ครับไอ
ดำน้ำ
จำไม่ได้ตอนนี้จำได้แล้ว <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นบันโบราณที่ทำประมาณ 200 ปีที่แล้ว
ใช่
ที่นี่ครับ
ซึ่งยังคง
ใช่
คงโครงสร้างเดิมหมดเลย
ใช่ครับคิดว่าที่นี่มีชื่อไหม เป็นอันนี้เป็นชื่อใช่ไหมรู้ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ชื่อบันที่นี่
โซเฮงไทย
ใช่ใช่
นี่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 
โซเฮง
โซเฮงไทยคฤหาสน์จีนอายุ 250 ปี
โอ้ไม่ใช่ 200 นะ ทุกคนเป็น 250 ปีครับ แล้วก็อันนี้ก็จริงนะที่ทีนี้มาเรียนดำน้ำได้เห็นบ่ มันมีอุปกรณ์เรียบร้อยนะ
นี่ไง
ก็มีคนที่สนใจอยากเรียน
เขาบอกอยู่เลยตรงนี้คือสำนักดำน้ำ
อ๋อ อ๋อไหนไหนเป็นภาษาไทยภาษาไทยจีน
นี่ไงสำนักดำน้ำ
อืมครับ อืมใช่ใช่ต้อง
สวยนะ
อยากเล่นนะ มันไม่ต้องไปคอพีพีอะไรเนี่ยมาเล่นที่นี้ก็ได้เนาะ
ใช่
มันง่าย
ในกรุงเทพเลยเนาะ
ใช่ครับ
การเดินทางก็สะดวก ใช่ไหม
ใช่ครับ อยู่เล่นว่ายน้ำเป็นไหม
มาเมื่อกี้ ว่ายน้ำเป็นแต่ว่าไม่เคยเรียนดำน้ำไง
<laughs> อ๋อ
สกูบาไดวิ่งไม่เคย
ไอเคยเล่นแค่ freediving อย่างเดียวแต่ว่าไม่เคยเล่นดำน้ำ
อ่าฮะ
<laughs> ป่ะ
เคยตามไอ้เนี่ย มอเตอร์ไซค์ไดวิ่ง
<laughs> อันนี้ไม่เชื่อ
<laughs> ล้ม
วันนี้มาตามขนมตุ๊บตับใช่ไหมครับ โอเค เรียบร้อยนี่เล่นก่อนไหม โอเคครับ ทำเรียบร้อยไหมครับ อันนี้นะครับทุกคนมีแค่ทุกปีครั้งเดียวนะครับหายากมากครับแล้วก็อร่อยมากด้วยครับ วันนี้ทำสี่รอบ โอเคครับ อ๋อตัวนี้บางครึ่งใช่ไหมครับ บางครึ่งกองครับ เราก็ตั้งกับทั่วหรอครับม่วง อ๋อครับ อืมโอ้ใช่มันไม่ง่ายครับใส่อะไรนิดนึง ทำมันยากมากครับทุกคน พอแล้วไหมครับ อ๋อ ครับ พี่ทำได้เลยครับ <laughs> ไอ้ขั้วจะทำไม่ช่วย <laughs> ว้าว น่าสนใจมากครับทุกคนต้องมีโอกาสนะมาเที่ยวตลาดน้อย ทุกปีต้องมีเทศกาลเจนะครับ โอเคโอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน เราไปตามไหลจิ้นเนาะ
อัน
ตันเนาะ โอเคลองชิมดูนะครับ กรอบแค่ไหน ว้าว อร่อยมากครับ อร่อยจริงครับ กรอบด้วย ขอบคุณมากครับทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปติดตามมาร์ตินด้วยในทุกช่องนะครับ มาร์ตินมีความสุขมากที่ปีนี้ได้มาดูเทศกาลเจอยู่ที่ตลาดน้อยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ